สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมวยก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมสัมมนาในโครงการตัวแทนมาตรฐาน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ผ่านระบบโปรแกรม Zoom นั่นเองค่ะ ทำไมถึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมงานกับบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทไทยประกันชีวิตนั้นเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกที่เป็นของคนไทยค่ะซึ่งก็ก่อตั้งขึ้นโดยคนไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง และโดยแบรนด์ของไทยประกันชีวิตแล้วนะคะ ก็เป็นที่รู้จักและกว้างขวางแพร่หลายว่าเป็นหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของประเทศไทยที่อยู่เคียงข้างและดูแลคนไทยมากว่า แปดสิบ ปีนั่นเองค่ะ และด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำในไทยประกันชีวิตนะคะ มุ่งสู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งความยั่งยืนนะคะ แค่ชื่อเนี่ยเราก็อยากเข้ามาร่วมแล้วใช่ไหมคะ เราจะเข้ามาอยู่กับองค์กรองค์กรใดเนี่ยเราก็ต้องดูว่าวิสัยทัศน์ขององค์กรนั้นเป็นอย่างไรด้วยถูกต้องไหมคะ หมวยก็ฝากนะคะที่จะอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมของไทยประกันชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆคะและด้วย หก คุณค่าที่สำคัญนะคะ ที่บริษัทไทยประกันชีวิตเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งความยั่งยืนแล้วเนี่ย ไทยประกันชีวิตเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่านะคะ ทุกภาคส่วนเลย ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้บริษัทเติบโตอย่างเข้มแข็งและก็ยั่งยืนด้วย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะ สร้างคุณค่าในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า เป็นบริษัทประกันชีวิตที่ลูกค้านั้นชื่นชอบค่ะ ข้อที่สอง สร้างคุณค่าคนในองค์กรด้วยเดียวกันนะคะ เป็นองค์กรที่ห่วงใยพนักงาน ข้อที่สามเนี่ย สร้างคุณค่าให้กับคู่ค้า เป็นบริษัทประกันชีวิตที่คู่ค้านั้นเลือกนะคะ แล้วข้อที่สี่ สร้างคุณค่าให้กับผู้ถือหุ้น เป็นองค์กรที่ให้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ยั่งยืนค่ะ ข้อที่ห้า สร้างคุณค่าให้กับสังคม เป็นองค์กรที่รับผิดชอบและยกระดับคุณภาพชีวิต และข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่หก สร้างคุณค่าให้กับหน่วยงานกำกับดูแล เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจอย่างรัดกุมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะ และด้วยพันธกิจของบริษัทไทยประกันชีวิตนั้น หนึ่งเลยนะคะ มุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับทุกชีวิต แล้วก็เพื่อที่จะมุ่งสู่การเป็นบริษัทประกันชั้นนำเนี่ยในระดับสากลด้วยที่จะเป็นทุกคำตอบของการประกันชีวิตค่ะ ข้อที่สอง มุ่งมั่นต่อการสรรสร้างค่ะ ผลิตภัณฑ์และก็บริการที่ตรงใจเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า ในช่วงเวลาของชีวิตลูกค้านั่นเองค่ะ ข้อที่สามเนี่ยยึดมั่นต่อการสร้างความแข็งแกร่งด้านการเงิน ด้วยการแสวงหากำไรที่เหมาะสม ไม่มุ่งหาหรือแสวงหากำไรที่สูงสุดนะคะ ข้อที่สี่ยึดมั่นนะคะในหลักมนุษยนิยม โดยถือว่าบุคลากรเนี่ยเป็นทรัพย์สินค่ะ และก็เป็นทุนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ขององค์กรนะคะ ข้อที่ห้ามุ่งมั่นนะคะที่จะสร้างบุคลากรให้เป็นทั้งคนเก่ง และคนดีค่ะ เพื่อเป็นคู่ค้าที่รู้รอบและก็รอบรู้ด้วยค่ะ ที่จะอยู่เคียงข้างลูกค้าและสังคมไทย ข้อที่หกมุ่งมั่นสร้างองค์กรพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ ด้วยความคล่องแคล่วให้ทันต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงก้าวข้ามทุกขีดข้อจำกัด และข้อที่เจ็ดยึดมั่นนะคะ ในหลักคุณธรรมดำเนินธุรกิจด้วยความโปร่งใสพร้อมเป็นองค์กรที่ดีนะคะ ของสังคมไทยและก็สังคมโลกนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายด้วยนะคะของไทยประกันชีวิต แต่วันนี้หมวยจะยกตัวอย่างนะคะ ที่จำหน่าย มากที่สุดก็คือช่องทางของตัวแทนประกันชีวิตนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าบริษัทไทยประกันชีวิตนั้นมีตัวแทนประกันชีวิตมากกว่า หกหมื่นสี่พัน รายเลยนะคะ โดยที่จะแบ่งเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน รายนั่นเองค่ะ หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวแทนทั้งหมดของบริษัท และคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวแทนทั้งหมดในประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นว่าจะเห็นว่าช่องทางการจัดจำหน่ายในอาชีพของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย ผ่านตัวแทนเนี่ยเยอะนะคะ เยอะกว่าช่องทางอื่นนะคะ เพื่อนๆคะ ความสำเร็จเนี่ยเริ่มที่วิธีคิด เห็นด้วยไหมคะ ความสำเร็จเริ่มที่วิธีคิดของเราค่ะ ไม่ใช่วิธีการนะคะ คิดก่อนแล้วจึงลงมือทำ เห็นด้วยใช่ไหมคะ เนื้อหานี้เป็นเนื้อหา ส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในตัวแทนมาตรฐาน แล้วก็อยากเชิญเพื่อนๆนะคะ อย่างน้อยวันนี้นะ หรือเดือนกรกฎาคมที่เพื่อนๆจะบางท่านอาจจะสนใจ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาอบรมแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะตัดสินใจที่จะทำงาน full time กับไทยประกันชีวิตก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกที่จะทำงาน part time กับไทยประกันชีวิตก็ได้นะคะ บางท่านมีงานประจำอยู่นะคะ ก็มาทำอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพที่สองเนาะ หรือบางท่านนะคะ ไม่สะดวกที่จะขายนะคะ แต่อยากดูแลคนในกรมธรรม์คนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามีทางเลือกให้ท่านอยู่ที่ท่านจะเลือกทางไหนแค่นั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะทุกท่านติดต่อพวกเราหรือทักไลน์พวกเรามาได้นะคะ และนี่ก็จะแล้วนี่ก็จะเป็นช่องทางนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถติดต่อหมวยได้นะคะ ผ่านทาง Instagram นะคะ เพจ Facebook ไลน์ นะคะ แล้วก็ ช่อง YouTube นั่นเองค่ะ มีลุงนะคะ มีหมวย มีนัด มีบัว ชอบคนไหน รักคนไหน ทักไลน์หาเขาได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็หมวยขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ